สภาพการจราจรนะครับเส้นทาง สีคิ้วเดชอุดมนะครับทางหลวงยี่สิบสี่นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลาก็ประมาณ ทุ่มเศษๆนะครับ อุณหภูมิของประเทศวันนี้ก็แตะสามสิบแปดองศาสามสิบเก้าองศาแล้วครับ บางจุดก็ถึงสี่สิบองศานะครับก็ร้อนนะครับร้อนมากนะครับ ค่าครองชีพก็สูงนะครับ ก็ เดือดร้อนพอสมควรนะครับสังเกตดูรถวิ่ง บนถนนนะครับห่าง ไม่มีไม่มีรถนะครับ ห่างๆนะครับ คงเหลือเฉพาะรถขนส่งสินค้านะครับ บ้านเมืองตั้งแต่ยุค โควิดนะครับก็ ยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับ นะครับประเทศไทย รถวิ่งขวานะครับไฟแสงสีก็ น้องๆแก๊งมอไซค์นะครับ บันทึกไว้เพื่อดูสภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับ ในยุคหนึ่งนะครับผ่านไปอีก สี่ห้า ปีนะครับ คลิปพวกนี้หรือ หรือ สิบปีขึ้นนะครับ คลิปพวกนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับ การศึกษานะครับอดีต ดูการตกแต่งไฟแสงสีนะครับ ดูนะครับฝั่งโน้นครับ คนไทยนะครับบนความแตกแยกนะครับ ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับอยากติดอยากทำอะไรทำนะครับ บ้านเมือง กฎหมายยัง ยัง เข้า จัดการไม่เด็ดขาดนะครับ คืนนี้ บันทึกไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับดูสภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองนะครับของเรา นะครับ บันทึกไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังครับ แล้วก็ช่วยกันประหยัดนะครับ อะไรที่พอทำมาหากินนะครับ พอสร้างแหล่ง อาหารเองได้เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายก็ ช่วยกันสร้างนะครับ ช่วยกันสร้างช่วยกันทำนะครับ ครอบครัวจะได้ ดำรงชีวิตให้อยู่รอดนะครับ ในยุค สมัยนี้นะครับ ให้กำลังใจทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เส้นทางสร้างอาชีพครับ ขอบคุณที่ช่วยกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ